เด็กชายอเมริกันที่เป็นมะเร็งอ้างว่าได้คุยกับพระเยซูเมื่ออายุเพียง2 ขวบครึ่ง เคเซนบรูซาร์ดได้รับการวินิจฉัยว่าเป็นมะเร็งนิวโรบลาสโตมาซึ่งเป็นมะเร็งในวัยเด็กรูปแบบหนึ่งที่พัฒนาจากเซลล์ประสาท ซึ่งมักจะอยู่ในต่อมหมวกไต เคเซนแม้จะอายุยังน้อยก็มักจะใกล้ตาย เนื่องจากความเจ็บป่วยของเขา เขาเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาลเป็นเวลานาน ได้รับการผ่าตัดหลายครั้ง และร่างกายของเขาต่อต้านการปฏิบัติการ ลินเซบรูซาร์ดแม่ของเด็กรายงานเรื่องราวของลูกชายอย่างละเอียด เธอกล่าวว่าในช่วงเวลาแห่งความทุกข์ทรมานเป็นเวลานาน เธอจับได้ว่าเด็กพูดกับตัวเอง และเด็กน้อยจะบอกเธอว่าพระเยซูได้มาเยี่ยมเขา ระหว่างการผ่าตัด เคเซนบรูซาร์ดฝันถึงสวรรค์ และทันทีที่เขาออกมาจากห้องผ่าตัด เด็กคนนั้นพูดว่า ผมไปสวรรค์แล้ว ญาติๆของเด็กน้อยถามเคเซนว่า โอเค ใครอยู่ที่นั่น เด็กตอบว่า พระเยซู พระบิดา และคุณนึกออกไหมอีกท่านหนึ่ง สิ่งนี้ทำให้สมาชิกในครอบครัวของเขาตกตะลึง ไม่มีทางที่เด็กคนนี้จะได้เรียนรู้เรื่องราวเกี่ยวกับพระเยซูคริสต์และสวรรค์จากใคร ตามที่ครอบครัวของเด็กไม่มีคำอธิบายอื่นใดสำหรับเรื่องราวของเคเซน นอกจากเด็กมีประสบการณ์ที่ไม่ธรรมดา ไม่มีใครสามารถบอกเขาเกี่ยวกับเรื่องนี้ได้ และเด็กชายตัวเล็กๆ ก็ไม่สามารถสร้างเรื่องราวเช่นนี้ได้ เด็กได้เห็นสวรรค์จริงๆ เมื่อเขาถามเกี่ยวกับสิ่งที่เขาเห็นในสวรรค์ เขาตอบว่า ชาวสวรรค์และพระเยซูบอกให้ผมกลับบ้าน และเมื่อถามว่ามันเกิดขึ้นได้อย่างไร เคเซนตอบว่า พระองค์ทรงผลักผม ผมกระโดด และผมก็บิน ในความเป็นจริงแล้ว เคเซนกล่าวว่า พระองค์ทรงมีปีกในช่วงเวลาที่พระองค์ทรงอยู่บนสวรรค์ เรื่องราวของเคเซนทำให้ทั้งครอบครัวใกล้ชิดกับพระเจ้ามากขึ้น และสังเกตเห็นความก้าวหน้าที่ให้กำลังใจอย่างน่าอัศจรรย์ หลังจากการปลูกถ่ายไขกระดูก และการรักษาด้วยเคมีบำบัด กลุ่มที่อุทิศให้กับเคเซนบรูซาร์ดบน Facebook ซึ่งเพิ่งเล่าถึงชีวิตของเด็กที่เป็นมะเร็ง ซึ่งอ้างว่าได้พูดคุยกับพระเยซู มีบางสิ่งที่พิเศษเกี่ยวกับเด็กๆ ในมัทธิวบทที่ 19 ข้อ 14 พระเยซูทรงตรัสว่าปล่อยให้เด็กเล็กๆ มาหาเราเถิด อย่าห้ามเลย เพราะอาณาจักรสวรรค์เป็นของคนที่เหมือนเด็กเหล่านี้ และในมัทธิวบทที่ 18 ข้อ 3 เราบอกความจริงแก่ท่าน ถ้าท่านไม่กลับเป็นเหมือนเด็กเล็กๆ ท่านจะเข้าอาณาจักรสวรรค์ไม่ได้เลย พระเยซูทรงบอกเราว่าหากเราต้องการเข้าพระอาณาจักรสวรรค์ เราต้องกลับตัวเป็นเหมือนเด็กเล็กๆ ลองถามตัวเองว่า ใครคือเด็กน้อย เด็กน้อยคือผู้ไร้เดียงสา ที่พร้อมจะรับการสั่งสอน พวกเขาจะนั่งข้างคุณอย่างอดทน และตั้งใจฟังสิ่งที่คุณพูด พระเยซูทรงต้องการให้เราปฏิบัติเช่นเดียวกันต่อพระองค์ และคำสอนของพระองค์ เด็กเล็ก ๆ ไม่มีความคิดเห็นเกี่ยวกับบางสิ่งบางอย่าง พวกเขาไม่มีอคติหรือมีอคติต่อเรื่องใดเรื่องหนึ่ง พวกเขาเห็นบางอย่างในสิ่งที่เป็น ซึ่งตรงข้ามกับความเห็นของพวกเขาที่ควรจะเป็น ดังนั้น พระเยซูจึงทรงบอกให้เรายอมรับคำสอน และพระอาณาจักรของพระองค์ตามที่พระองค์ทรงสอน เมื่อคุณเปรียบเทียบเรากับผู้ใหญ่และเด็กเล็ก ๆ คุณจะสังเกตได้ว่าหัวใจ ร่างกาย และจิตวิญญาณของผู้ใหญ่นั้นแปดเปื้อนจากความเร่งรีบ และความยุ่งเหยิงของความชั่วร้ายของโลก ผู้ใหญ่มักจะคิดไม่ดีเกี่ยวกับผู้อื่น ตรงข้ามกับเด็กที่มักจะคิดดีเกี่ยวกับผู้อื่น เว้นแต่ผู้ใหญ่จะบอกเป็นอย่างอื่น พวกเขาไร้เดียงสามาก และสำหรับพวกเขาแล้ว ความรักที่มีต่อผู้อื่นต้องมาก่อน และสิ่งนี้แสดงให้เห็นได้ดีเมื่อคุณเห็นพวกเขาเล่นด้วยกัน โดยไม่คำนึงถึงเชื้อชาติ ศาสนา และสถานะทางสังคม สิ่งนี้เปลี่ยนไปเมื่อเราผู้ใหญ่บังคับให้มีอคติ ความอ่อนน้อมถ่อมตน พวกเขาให้บริการทุกคน โดยไม่คำนึงถึงเชื้อชาติ ศาสนา หรือสถานะทางสังคม พวกเขาไม่เลือกปฏิบัติกับใคร พวกเขาน่ารัก โอเค รอก่อน รอก่อน เดี๋ยว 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 สวดออกมาดังๆ เลยนะ
ข้าแต่พระบิดาของข้าพเจ้าทั้งหลาย พระองค์สถิตในสวรรค์ พระนามพระองค์จงเป็นที่สักการะ พระอาณาจักรจงมาถึง พระประสงค์จงสำเร็จในแผ่นดินเหมือนในสวรรค์ โปรดประทานอาหารประจำวันแก่ข้าพเจ้าทั้งหลายในวันนี้ โปรดประทานอภัยแก่ข้าพเจ้า เหมือนข้าพเจ้าให้อภัยแก่ผู้อื่น โปรดช่วยข้าพเจ้าไม่ให้แพ้การผจญ
ดังนั้นให้เราเปลี่ยนพฤติกรรมของเราและทำตัวเป็นเด็ก เพื่อเราจะได้ถือว่าเราเป็นผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดในพระอาณาจักรแห่งสวรรค์ ขอให้เรายอมรับความอ่อนน้อมถ่อมตน สันติสุขและความรักซึ่งกันและกัน แล้วเราจะเป็นเหมือนเด็กน้อยทั้งในหัวใจและจิตวิญญาณ ให้เราภาวนา ข้าแต่พระเจ้าพระเยซูคริสต์ ขอให้เราเป็นเหมือนเด็กเพื่อเราจะได้เข้าไปในพระอาณาจักรของพระองค์ โปรดชำระความคิดและการกระทำให้ใจของเราเป็นเหมือนเด็กเล็กๆ และด้วยเหตุนี้จึงกลายเป็นผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดในพระอาณาจักรแห่งสวรรค์ อาเมน
The shepherd watching over his sheep. He knows his creations where'er they may be. Because he loves them so, I know he loves me.